โอ้ เอาละครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินคือเก่าเนาะ ยามตุ่มเอาสีครับผม
โอ้ เป็นตาหมาน
โอ้ พุ้นน่ะ ป๊าดโธ่ โอ้ อีสานบ่เจ้า ป๊าดโธ่ เอาออกจั่งใดบัดนี้
สะเหล่าครับ
บ่ โอ้ จ้ะ โอ้ ป๊าดโธ่ เอามันไข่บ่แม่นบ่
ไข่อยู่ก็หลายอยู่นะ
บ่
แม่น
โอ้ พุ้นน่ะ หลายเติบเด้นี่ จักหลังทั้งหมดหั่น
เก้า
ป๊าดโธ่
อันนี้มีแปด
โอ้ เอานี่โปะไว้พร้อม
แม่น
ทางในหั่นเอาหยังใส่อยู่บ่
เอาอันคู่ห้ำ คู่ห้ำมันซื้ออันปลาแดกเฮาแล้วก็อัน
บ่
ซื้อหัวอาหารปลาดุกอะนะ
โอ้ ยามไปพี้บ่
แม่น
วนซ้ายเนาะ
ไปพุ้น ขึ้นไปพุ้นบ่ได้เด้ มันอันนั้น
บ่
แม่น ก็เลยกลับไปที่เก่า
ใส่จักมื้อแล้วนี่ ใส่มื้อวานนี่บ่
ใส่แลงวานนี่
โอ้
มันว่าหลังอันนั้นเข้าดีนะ มันก็
บ่
บ่อันนั้น อันนั้น
อันนี้ เออ กุ้งฝอยเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ โอ้
ต้องน้ำขุ่นๆ
ได้หลายครับ น้ำขุ่นๆ ติ
แม่น กุ้งก็ตัวงาม น้ำขุ่น
ใช้ห้ำมันหอยตอกต้อนอยู่หั่นบ่
แม่น
โอ้
ถือได้ฮอดเอียดนำ
บ่
แม่น
เข้ามาหั่น
แม่น
โอ้ คักหั้นแหล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้หั่นตุ้มกุ้ง บ่แม่นตุ้มเอี้ยนเนาะ
แม่น
อุ้ย ไข่เต็มท้องหนึ่งไหม พุ้นน่ะ
ไก่อันดำนาซื่อนี่นะ
ตอนนี้น่ะ แม่น ตะกี้น่ะ
แม่น เอ้า ปีกายนี่ ดูดซะเลยเฮ็ดนา เฮ็ดนาปังซื่อเบิ่ง
เฮ็ดนาปังบ่
แม่น
ได้ผลอยู่บ่
ก็ได้ผลอยู่หั่น นกกินเบิด
อุ้ย ปลาก็มี ปลาโธ่ อันนี้สามอันเด้อพี่น้องเด้อ ตุ่มสามหลัง ได้เครื่องกระคุแล้วกุ้งไหม โอ้ นกกินหมดเตดำนาใส่หั่น
แม่น
อันนั้นบ่ มียางหั่นบ่
แม่น ยางเอาไว้ให้ปลาสนน่ะนะ
ปลาหลายบ่อยู่นี่หั่น
ก็บ่หลายปานใดครับ ปีกายนี่เคาะอะนะ เคาะ เอ้อ แล้วก็เอาปลาเทโพลงใหม่
เคาะ เคาะนี่คือถ่ายน้ำออกบ่
แม่น เอาเคาะล้างสระนะ มันก็บ่ฮอดปานใดดอก
บ่
ก็มีปลาบู่แน่จักหน่อยนะ
โอ้ มีปลาบู่พร้อม
เออ ไปทางนี้ก็ได้ ขึ้นไปพุ้นก็ได้
เจ้าสิ
สั้นแน่จักหน่อย เดี๋ยว เจ้า ผมย่างลัดไปนี่ก็ได้
เจ้าสิไปทางไหนหั่น
นี่ย่างลัดไปนี่ ต้องย่างขึ้นไปพุ้นก็ได้
ครับ ครับ อ๋อ อันนี้หั่นบ่ คันฮ่มนี่บ่ โอ้ ซื้อมาแต่ไสล่ะ
ซื้อมาแต่แหอวนบ้านเฮาน่ะ คำตะกร้า
ธนวันแหอวนหั่น
แม่นครับ ว่าปลาก็
โอ้ ปาดโธ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ปลาบู่ อู้
ปลาบู่ก็มี หอยก็ได้
หมากหอยก็ได้ เอ้า ปาดกุ้งบาดนี้พี่น้องเอ้ย ปาดอีโปอีเบเอ้ย <laughs> เออ พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย ตัว จักบาทก่อนซื้อเมื่อวานเนี่ย
120 ครับ
ห่วย พอซื้ออีกได้แหละเนาะ เข้าดีปานนี้ไหม ปัดโถ ปัดโถ ปัดโถ
พระเจ้าฮุบจังซี่บ่หรือจังใด ผมก็เลยบ่ โอ้ โถ โถ โถ
ห่วย
ยังบ่ได้
แม่นบ่
นั่น แม่น
โอ้ จังซี่บ่ โอ้ สิแม่นแบบนี้ล่ะเนาะ
ทางก็มาลองซื้อเบิ่งก็ซื้อนะ
ลองซื้อเบิ่งเนาะ
แม่น
ซื้อนี่คือใส่เนาะ
แม่น
<laughs> ภาษาผู้ไทยวันละคำครับ <laughs> เซอร์ เซอร์นี่คือใส่เนาะ โอ้ หมากหอยเอาขึ้นเนาะ
แม่นครับ ปลาบู่เอาอะ ว่าจะเอาเป็นอันนั้นปลาอันนั้น
บ่ ปลาบู่นี่เอาออกบ่
แม่น
เป็นหยัง
มันกินปลาน้อย กินกุ้ง กินอันนั้นนะ
บ่ เอ้า แม่นบ่
เวลาเขาปล่อยปลาน้อยปลานั้น
ปลาบู่นี่นะ
แม่น
โอ้ย ตุ่มสี่หลังเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะ โถ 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 โถ
ปลามัดปลานั่นก็เอาออกก็ได้ ปลากระเดิด ปลานะ ปลากระเดิดหลายหลายเด้
บ่ อยู่นี่หั่น
แม่น
เอ๊ะ จังได๋กินปลากระเดิด
ก้อยแล้ว
ก้อยบ่
เฮาพาก้อยนะ
ก้อยแซ่บแม่นบ่
ครับ
โอ้ เป็นคันฮ่มดีๆ นี่เองนี่เนาะ เขามาดัดแปลงหยิบอันนี้ใส่เนาะ เป็น ปลากระเดิดเอาออกไป อ๋อ อ๋อ ปลาขี้เดิดนะครับเด้อ ปลาขี้เดิดนี่ก็คือ ภาษากลางปลาหยังก็ฮะ
มันปลาหยัง ปลากระดี่บ่
ปลากระดี่บ่ ปลากระดี่หรือปลาสลิดฮะ
ปลากระดี่
คือปลากระดี่บ่
แม่น
สลิดนี่คนละอันบ่
แม่น
สลิด สลิดกับภาษาเหนือกับอันนั้นเด้
เอาคน
สลิด
คนละอย่างบ่
แม่น ภาษาเหนือนี่สิว่าอีหยังก็ล่ะ สลิดนี่คือแบบว่า เอ้ย สลิดนี่ คันบ้านเฮาก็สะมะแกะอะนะ อีหยัง
เอา
ภาษาเหนือเนี่ยเพิ่นว่าสลิด สลิดดก กระแดะ อิหยังจั่งซี้นะ ภาษาเหนือ
ถ้าสลิดสะเหล่าเด้
<laughs> สลิดสะเหล่านี่คือเขย่าเนาะ <laughs> สะดีดสะดิ่ง <laughs> โอ้ ต่างภาคกับต่างภาษาต่างสำเนียงปะปนกันไปเนาะ เอา จั่งใดกะหาอยู่หากินคือเก่าเนาะ แต่เฮาเนาะ โอ้ย อีสานบ่เจ้า หมู่ข่อยนี่อีสานคักขนาดแท้ได๋ <laughs> โอ้ อันนี้หลังที่
หลังที่ 7
เจ็ดเนาะ
หก หก
หกบ่
หกแม่น
หก เจ็ด แปด เก้า
หลังที่ 7 ตัวนั้น อันมาหลังนึง ตัวนี้ โอ้ มีแปดหลัง
ที่ 6 เด้อพี่น้องเด้อ เอา เบิ่ง โอ้ ตัวนี้แฮงหลายบาดนี่ พุ้นน่ะ
ยืมลุงมาดอกนี้ก็ได้
บ่
แม่นครับ
ลุงไส
ยืมมันลุงต้อนมาตุ้มเพิ่นก็ได้
บ่ เอ้า
ครับ
โอ้ ตุ้มพญาต้อนเนาะนี่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ย ก็ของแม่นหมานแหม <laughs> ตุ้มเจ้าของเด้ซั่น
บ่มีครับ บ่มี ยัง เอ้า ยังบ่ทันมีทุนอยู่ครับ
บ่ โอ้ ห่วย โอ้ ตุ้มลุงต้อนเนาะ อ้อ ใครอยู่ดอก ของเพิ่นหลายอยู่ดอก พญาต้อน
ยังบ่มีทุนบ่เท่าอันลุงเพิ่นเฮ็ดหมานน่ะนะ
แม่นเลยเนาะ เออ พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ห่วย ได้หลายคักหลายแน่ได้นี่
ปลาบูก็เอาไปปล่อยทางนอก
ปลาบูนี่ต้องปล่อยเนาะ ครับ ปล่อยข้างนอกเนาะ ว่าซั่นมันกินปลาแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ คือฮู้ว่ามันกิน
มันอันนั้นเขาเจ้าว่า ผู้เฒ่าเขาเจ้าว่านำ
ผู้เฒ่าเขาเจ้าว่าติ
แม่นครับ
อ๋อ ปลาบูนี่นะ
ครับ
แต่ว่านึ่งแซ่บๆ ได้เนาะ นึ่งปลาบู
ครับ เผาก็แซ่บครับ
บ่
ครับ
เผานี่นะ
แม่น ห้วยเผา โอ้ย
เฮ็ดน้ำจิ้มดีๆ เนาะ โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินครับ แม่ยายขาวเฮ็ดหยังหั่น โอ้ โอ้ บ่ซั่นมดสิขึ้นบ่
เบิ่งหลังนั้นเนี่ยหั่น เออ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งก็ได้
เนี่ย <laughs> ทางใดวะ <laughs> เออ หลายคักพี่น้องเอ้ย อีโพอีเบะเอ้ย <laughs> ฮะ มีฮอดกบ ตัว น้ำเลิกปานใดนี่
เดี๋ยวนี้ก็เหลือเพียงนี่แหละครับ เพียงประมาณเหลือเมตรกว่าๆ เมตร 50 นี่แหละ
โอ้ เป็นหินปะ
แม่นครับ
ทางใต้หั่น
แม่น เป็นหินแล้วก็มันมีอันขี้ตมอยู่ประมาณหว่างนี่แหละ ประมาณหว่างคืบนี่แหละ คืบกว่าๆ ประมาณ
ขี้ตมหั่น
คืบ 20 เซน
โอ้ โอ้ คันเอาอันนั้นมาใส่บ่เป็นบ่ฮึ เอาจอกหั้นไหม
ผมว่าจะเอาอันผักตบน่ะไหม
ผักตบบ่
แม่น ผักอันนั้นน่ะ มาเฮ็ดเป็นตะล็อกไว้อยู่
เป็นตะล็อก ครับ โครงการผักหั่นบ่
แม่น
โอ้
ตัวมุ้งน้อยตัวนั้นเป็นบ่
โอ้ คักแท้ อันนั้นน่ะ
ไปซื้อมาอีก
เออ ได้ฮอดปลา ได้ปลา ได้ปลาสี่ห้าตัวพุ้น คันห่มน่ะ
แม่เฒ่าลำยังอยากได้อยู่ เราคุ้มเอาอยู่เมื่อวาน
120 พอซื้ออยู่หั่น
เพิ่นให้ เนาะ เพิ่นให้ 100 เดียว
บ่ โอ้ย คุ้มค่าเลย อันยามเทื่อเดียวนั่นเกินคุ้มแล้ว เบิ่งปลาบูก็ได้ ปลาขี้เดิดก็ได้ เอาสีละปล่อยออก
ปลาบูเอาออกไปจะลงปล่อยนี่
โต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 
ว่าตอนอันนั้นน่ะก็ที่เขาเอาไปอันนั้นก็เอาอยู่นี่แหละ
แม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ หมดพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เบิ่งเด้อ อีพ่ออีแม่เอ้ย พุ่นน่ะ
ไปห้องขายจิ้งหรีด
กุ้งครับ กุ้ง
ไปห้องขายจิ้งหรีดจะเข้าปะ
อันที่ว่าซื้อเขานำตลาดแพงๆ หั่น โอ้ย อย่าว่าแพงเด้อพี่น้อง มันหายากคัก มันหายากปานนี้ บาดนี้ไปซื้อเขาสิบ่ต่อดอกบาดนี้ ตะกี้เห็นว่าเขาขายแพงต่อเขาว่าซั่น มาเห็น อันยามเขาหาเขาอันนี้แล้ว โอ้ย เพื่อสิได้ โอ้ งัวก็มีครับพี่น้อง อันนี้นาบ่าวสีเพิ่นเลี้ยงงัวพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ อันท่อนั่นท่อใส่หยังซะ
ท่ออันเสื้ออาหารครับ
เสื้ออาหาร
แม่น
โอ้ ที่เจ้าปั่นข้าวโพดน่ะก็เอามาใส่หั้นบ่
แม่นครับ เสื้อ
โอ้ อุ้ย หมากเดื่อ กินได้บ่นี่ หมากเดื่อหยังนี่
บ่ได้ บ่ได้ อันหมากเดื่อป่องครับ
หมากเดื่อป่อง
แม่น
ห้วย กินแล้วมันสิบ่ป่องปะโทบ่ <laughs> โอ้ หมากถั่วป่องนี่กินบ่ได้ บ้า โอ้ย แต่ว่าปึกนี่เด้ อันได้ผัวฝรั่งนั่น <laughs> โอ้ อันนี้เป็นห้องขาโต๊ะ โอ้ เอาจอกยางใส่เลยบ่
กัดมดมาให้มันกิน
โอ้ มันสิมากินหัวอาหารมันบ่
มันหอมหัวอาหาร หอมจิ้งหรีด มันมักให้มดกับจิ้งหรีดกินกัน
โอ้ นี่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเอาอันนี้ใส่ห้องขานี่
คือตัวกลางวะ
เอามีขากลางพร้อม
แม่น
เจ้าคือเฮ็ดหลายขาแท้
เดี๋ยวอันช่างเพิ่นเฮ็ดให้ครับ
อุ้ย มันบ่ได้หนักปานนั้นนะ จิ้งหรีดเนาะ
หนักเกินเขาเฮ็ดมาตรฐาน
จิ้งสี่ขานี่ก็ได้นะเนาะ
เขาบ่ประหยัดงบ
บัดนี้เฮาเอาน้ำใส่ข้างนอกบ่
แม่นครับ ว่ามันย่านเหล็กเข้าสนิมนำหั้นนะ
โอ้
มันคือบ่ครบขาหนึ่งวะ
บ่ครบบ่ บ่เป็น
เอาเสื้อตัวนั้นก่อนก็ได้นะ เอาเสื้อ
บ่เป็นหยัง อันเหลือแต่เหล็กมีอยู่ เดี๋ยวค่อยมาตัดออกให้ <laughs> หลายขาเพิ่นเลย
ว่ามันเอามาครบบ่ครบตัวนี้ ว่ามีสี่ขา มีหก
เออ
มดก็สิขึ้นคือเก่า
นี่เลี้ยงจิ้งหรีดเด้อพี่น้องเด้อ ไปเอามาอีกอะขาว เอามาอีก หมดแล้วบ่
กับมีอยู่แล้วอยู่บ่องของ
บ่
พูดไปเอา
นี่ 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 นี่
เดี๋ยวนะ ไปเอา
เออ เอาชี้ไปเอา ทำนั่นนี่ ว่าซั่นหมดแท้เด้นี่
มันละหอมแท้
กันมดมากินนั่นจิ้งหรีดครับพี่น้อง นี่จิ้งหรีดน้อยเพิ่นกำลังตีเดวตีแนวตีแนว โอ้
มาสองตัวแล้วเหรอ เอามาใส่สำรองขาซ้ำ เปลี่ยนตัวใหม่มาก็ได้
อันนี้ซื้อมาบ่หรือเฮ็ดเอา
ซื้อมา ซื้อมา ขันละ 50 บาท
ขันละ 50 บาท จักขันบัดนี้อยู่นี่ หลายแท้พุ่นน่ะแม่
สองขัน
สองขัน
แบบไม้อะนะ
สองขันนี่ได้ส่ำนี้บ่
มะพร้าว
สองขันนี่
บ่ บ่ เอาขันแบบคนละอย่างอะนะ
ขันแบบใด ขันห้า ขันแปดนี่บ่
บ่ ขันนั้นตักน้ำเฮา
บ่
แต่ว่านี่บ่ทันได้เคยเห็น เอา บ่ เอามานำเสี่ยวครับเนี่ย
เสี่ยวไส
เพิ่นเอาให้ เสี่ยวตั้มครับ
โอ้ คือดีแท้เสี่ยวเจ้า จังซี่แหม เสี่ยวหาอยู่หากิน เสี่ยวเหล้าเสี่ยวยาบ่เป็นเลย
เพิ่นว่าเอาซื้อยอดมะพร้าวก็ได้นะ ผม
ว่า
ผมก็เลยบ่ทันได้เคยเฮ็ดอะนะ ก็ผม
เอาดินทรายกับอันแกบไปว่าแม่เฒ่าลำฟัง แม่เฒ่าลำอยากได้แล้ว
บ่
แม่เฒ่าลำ เออ เอาอยู่ว่า
ล้างบดนั้นเด้ พี่กายดู
ใส่น้ำแล้วครับ เออ อุ้ยเนาะ
อีกอาทิตย์หนึ่งมาเบิ่งบาดนี้
มันสิใหญ่แม่นบ่
เริ่มใหญ่แล้วอาทิตย์
เริ่มอันเป็นโตเป็นนั่นบ่ โอ้ เอาแล้วมันบ่บินบ่
บ่
หรือ